จากตอนที่แล้วนะครับ เราได้สังหาร SCP ไปเยอะมากมาก
แปด เยอะจริงศพมันเยอะจริง
ก็ แถมแม่งพังเก้าอี้ไปเยอะด้วย SCP ไม่ใช่แค่ก็ SCP ด้วยนะ เราด้วยแหละพังเก้าอี้ด้วยนะ
เก้า
ก็จะพยายามจะหาไอเทมมาพร้อมที่จะสู้กับ SCP นะครับผม
อ๋ออ๋อไอ้เหี้ยแม่งดันกู
ก็ อี พี สองนี้ก็จะต่อจาก อี พีหนึ่งเลยนะครับ
สิบ คือโอ้โหสิบตัว
โปรดติดตามชมเลยนะครับ
ประมาณสิบสามตัว อืม ก็ไว้อะไรอะศพคนพวกเองด้วยแล้วกัน จะหาแคมอาหารก่อน อืม อืม กินได้อิ่มเต็มท้อง แล้วสู้ต่อไปแล้วก็สู้กับ SCP อยู่เหมือนเดิม
อ้อผมลืมบอกไปว่า ตอนที่เราใช้กำลังต่อยหรืออะไรพวกเนี้ย เราจะเสียค่าสตา stamina ก็คือค่าอาหารนี่แหละ
แล้วเราก็จะไปฟาร์มของด้วย
ก็ควรระวังเรื่องอาหารกับการที่เราไปชกอะไรมั่วซั่วนะครับ เพราะว่าเราสูญเสียอาหารไปด้วย กระจายกันตรงนะ
หาอีเกีย คุณสามารถนอนในที่นี้ได้นะ แล้วแต่คุณว่าจะนอนหรือไม่นอน What? มีเสียง something อยู่ที่นี่ แต่ไม่รู้เสียงอะไร เมื่อกี้เห็นได้ยินเสียงซุบซิบซุบซิบซุบซิบข้างๆเราอยู่เมื่อกี้
เออ ใช่ ไอ้ที่ผมบอกว่าได้ยินเสียงซุบซิบซุบซิบอะ เออ ผมก็ค่อนข้างแปลกเหมือนกันนะว่า เพราะเสียงซุบซิบซุบซิบอะ มันไม่ได้เสียงเหมือน SCP เลย มันเป็นเสียงแบบอย่างอื่นอะที่ไม่ใช่ SCP อะ เออ SCP จะพูดแค่ว่าอะไรวะ อ้างอีเกียปิดแล้ว ห้างอีเกียปิดแล้วใช่ไหม แต่ไอเนี้ยคือมันไม่มี SCP แต่เราได้ยินเสียงซุบซิบซุบซิบอยู่
เอาไปตีดีกว่า
ซึ่งค่อนข้างแปลกพอสมควร
ตี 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 เสียงเริ่มพังละไอ้พวกนี้ตีไม่ได้ แต่เนี่ยตีได้ เสียงเหล็กเลยอะ โคบา เอ้ยโค มัตสึตมะ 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 ตัวฟ้าพวกนี้ก็พอกัน SCP ได้อยู่ แต่กันไม่ได้มาก อันเนี้ยสามารถกระเด็นไปได้เลย ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ แต่ได้ได้ได้มาเยอะอยู่ อือ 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 ว้าว วูฟได้สิบสี่ ตะขาบอาวุธที่มันโหดๆหน่อย ไม้สิบ โว้ว้าว ว้าว โอ้ my god เอาอันนี้เลยเหรอ เชียเช่ ไม่คาดไม่คิดจริงๆ จะเอาไอ้นี่ไปไปเป็นกับดักหมี ไอ้กับดักหมีบ้านเองกับดัก SCP ได้ สุดยอด เอา เออ เราเผลอวางใช่ไหม ไม่ใช่ดิ เราไม่ได้เผลอ น่าจะเป็นบั๊ก บั๊ก SCP เกมนี้ก็มีบั๊กนะจ๊ะ รออะไร ถ้าเราหักโต๊ะใหญ่ๆ เราก็จะได้มาเยอะพอสมควร โต๊ะพวกเหลี่ยมๆนี้มันไม่สามารถหักได้ ตามที่เราคิดเลย ตรงนี้ไม่สามารถหักได้ แต่ไอ้โต๊ะไอ้โต๊ะกลมนี่ เออ เออ ไอ้ตรงนี้แม่ง ไอเดียได้ เฮ้ย เฮ้ย อืม ผมไม่ได้ทำอะไรครับ ผมมาแค่ มาเอาของเฉยๆครับ ไปละ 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 เดี๋ยวพนักงานโกรธ อันนี้กัน SCP ได้อยู่ สโคมทุบได้ไหม ไม่ได้ ตารางมันมันเยอะอะไรขนาดนี้วะเนี่ย เราทดลองดีไหม เฮ้ย เมื่อกี้เสียงอะไร เริ่มจะแต่แปลกๆอะ แต่ก่อนแปลกๆ ตอนนี้หาโคมไฟก่อน ไอ้โคมไฟไม่แนะนำ เออ ดึงปลั๊กแม่งเลย ที่นอนไหนวะ เราจะทดลอง เฮ้ย กุญแจ What? Master Key Master Key เราเคยเจอกับประตูด้วยเหรอ ไม่นะ จากความจำได้เราไม่เคยเจอประตู และไอเสียงซุบซิบนี่มันคือเสียงอะไร ปริศนาเยอะนะเนี่ย ไอสี่ทุ่มห้าทุ่มเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองตีสามตีสี่ตีห้าตีห้าหกเจ็ดแปดเก้า เจนเรานอนอยู่ทดลองการนอนตีสามแล้วว่ะเฮ้ยถือว่าใช้ได้ตีสามตีสี่ตีห้าหกโมงเจ็ดแปดเก้าสิบเก้าอย่าปลุกเรานะเราขอนอนก่อนนะ
Excuse me, the store is now closed. Please exit the building.
นอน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 การนอนมันก็ดี
The store is now closed. Please leave the building.
ยังไงก็พวกมึงมาละอืมอืมเก็บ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 
Excuse me, the store is now closed.
อืมอืมวิชาปานกระจายแบบตะลุโตะเงาะวิชาปานกระจายแบบนารุโตะมัสคีมัสคีคืออะไร
The store is now closed. Please leave the building.
Excuse me, the store is now closed. Please leave the building.
The store is now closed.
Excuse me,
Please leave the building.
อืมอืมอื
The store is now closed. Please leave the building.
อืมเฮ้ยก็ต่อยมึงจะใกล้ตายแล้ว เฮ้ย คืนที่สาม เราสามารถนอนได้ แต่ปริศนาอย่างที่สองที่เราเจอคือกุญแจ มันเอาไว้ไขอะไรได้อะ
อ่า คือตอนนี้เกม SCP สามพันแปด มีปริศนาอยู่สองอย่าง
กุญแจ
นั่นก็คือ หนึ่ง
Master Key
เสียงปริศนา เสียงซุบซุบซิบแบบปริศนา สอง กุญแจ ซึ่งเราไม่รู้ว่าไอ้กุญแจเนี่ยมันเอาไว้ไขอะไร ซึ่งค่อนข้างแปลกพอสมควร เลยงงว่า เอ้ย ไอ้กุญแจนี้เอาไว้ไขอะไรเหรอ ประตูก็ไม่มี เออ เนี่ยแหละคือประเด็น ไม่รู้มันคือปริศนาอะไร ก็ช่วยกันไขด้วยกันนะครับผม ถ้าใครรู้ก็ช่วยกันบอกแล้วกันนะว่าไอ้กุญแจเนี่ยไว้ทำอะไรนะ แต่ผมไม่รู้จริงๆว่าไอ้กุญแจนี่มันมีไว้ทำอะไร นี่แหละคือเรื่องแปลก